สวัสดีทุกคนนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ CNX Blockchain Gameclub นะครับ สำหรับ scholar ทุกท่านนะครับที่ได้รับทีมไปล่าสุดนะครับผม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นทีมที่เราจัดให้เป็นทีม Plant Aqua Aqua นะครับซึ่งหลายๆคนอาจจะยังไม่เคยเล่นหรือว่า ยังไม่รู้ว่ามันเล่นยังไงนะวันนี้เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปสอนอธิบายวิธีการเล่นทีม Plant Aqua Aqua ในการลงทั้ง พี วี อี ในการลงทั้ง PVP ให้ทุกคนดูนะครับแต่เดี๋ยวผมจะเริ่มต้นตั้งแต่การ จัดทีมเริ่มเกมใหม่เลยสำหรับคนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาแล้วเพิ่งได้ ไอ ดี แล้วก็ยังจัดทีมไม่เป็นนะครับผม โอเค อันดับแรกนะครับให้เราไปที่ Axie นะครับ กด Sync Axie นะครับเพื่อดึงตัว Axie ที่เรามีในทีมกลับมานะครับ เราจะเห็นว่าเรามี Axie เนี่ยโผล่ขึ้นมาทั้งหมดสามตัวแล้วนะครับผม ผมขออธิบาย skill ตัวละครของ Axie แต่ละตัวของเราก่อนนะครับตัวแรกเนี่ยเป็นปลาที่มีหมวกแดงๆอยู่นะครับตัวนี้จะเป็นปลาสาย speed นะครับ ความสามารถของมันก็คือ skill ของมันเนี่ยจะมีทั้งหมดสี่อย่างนะครับอย่างแรกก็คือ skill Swift Escape ที่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราโดนตีนะครับ เราจะได้ buff speed เพิ่มขึ้นนะครับ Attack หนึ่งร้อยสิบโจมตีหนึ่งร้อยยี่สิบเช่นกัน skill ที่สองนะครับ skill Risky Fish นะครับ skill นี้เนี่ยเมื่อไหร่ที่เราไปตีโดน Plant นะครับหรือ Reptile หรือเผ่า Dust นะครับ เราจะได้เพิ่มบวก Attack เนี่ยสองหน่วยซึ่งก็คือจะเพิ่ม Attack อีกประมาณสี่สิบนะครับในการตีครั้งถัดไปนะ skill ที่สามนะครับ Hero Bane นะครับ skill นี้เป็น skill ดาบน้ำพลังโจมตีเยอะที่สุดของปลาละ skill นี้ก็จะโจมตีหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับแล้วถ้าเกิดศัตรูติดสถานะ Last Stand เนี่ยโดน skill นี้เข้าไปก็จะตายทันทีนะครับ skill ที่สี่ Upstreaming Swim นะครับ skill นี้เนี่ยเมื่อเราใช้คู่กับการ์ดใบอื่นหรือแม้กระทั่งตัวมันเองก็ได้นะครับผม มันจะทำให้ตัวของเราเนี่ยบวก speed เพิ่มขึ้นไปอีกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยปลาตัวนี้หลักๆแล้วเป็นปลาที่เราเอาไว้ buff speed ตัวเองให้ตีเป็นอันดับแรกนะครับ ปลาตัวที่สองนะครับปลาตัวนี้ทีเด็ดเลยนะครับผมเป็นปลาสายล้วงนะครับหรือปลาสายขี้เกียจนะครับผม skill ของมันก็จะประกอบไปด้วยสี่อย่างนะครับอันแรกคือ Swift Escape skill นี้นะครับจะไปโจมตีตัวละครที่ขี้เกียจ หรือตัวละครที่ไม่ออกการ์ดออก skill ใดๆเลยนะครับเมื่อใช้คู่กับใบอื่นสองใบขึ้นไปรวมใบนี้เป็นสามใบเนาะมันก็จะทำให้มันกระโดดไปตีตัวที่ไม่ได้ทำอะไรเลยในฝั่งตรงข้ามนะครับซึ่งตัวตัวนั้นจะเป็นตัวที่เกราะน้อยด้วยหรือไม่มีเกราะเลยนะครับ skill ที่สองคือ Shell Jab นะครับ Shell Jab เนี่ยเป็น skill ที่ จะโจมตีตัวที่ขี้เกียจแรงขึ้น สามสิ สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเราเอามา combo กับ Swift Escape เนี่ยก็จะทำให้เกิด combo ขี้เกียจขึ้นก็คือกระโดดไปตีตัวขี้เกียจแล้วก็ตีขี้เกียจแรงขึ้นนะครับ skill ที่สาม Angry Ram นะครับ skill นี้เนี่ยจะทำให้เราตีแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดเลือดเราเหลือน้อยกว่าครึ่งหนึ่งหรือเลือดเราเป็นสีแดงนะครับ skill ที่สี่คือ Tail Slap นะครับ skill นี้เนี่ยจะเพิ่ม Energy ให้เราหนึ่ง Energy เมื่อเราใช้คู่กับการ์ดใบอื่นนะครับผม หลักๆตัวนี้ก็จะเป็นปลาที่เราเอาไว้ล้วงฝั่งตรงข้ามนะครับ เพื่อให้ฝั่งตรงข้ามที่เผลอไม่ออกการ์ดเนี่ยตายได้เร็วขึ้นนะครับ ตัวที่สามนะครับก็คือ Plant อเนกประสงค์ของเรานะครับ เป็น Plant สายแทงปั๊ม Energy นะครับ ก็จะมี skill เหมือนเคยๆเลยก็คือ October Treat นะครับ skill เพิ่มเกราะสิบ หนึ่งร้อยสิบ นะครับ Vegetal Bite skill ที่เราใช้คู่กับการ์ดใบอื่นเพื่อขโมย Energy นะครับ Disguild นะครับ skill ที่ใช้คู่กับการ์ดพืชทั้งหลายเพื่อเพิ่ม Energy Carrot Hammer นะครับ skill ที่ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเกราะแตกเราจะได้เพิ่มหนึ่ง Energy ทันทีนะครับ หลักๆแล้วนี่ก็คือ skill ของตัว Plant นะครับ เราจะใช้งานมันในการแท้งแล้วก็เพิ่ม Energy เพื่อให้พลังงานของเรามากขึ้นนะครับผม โอเค ต่อไปเดี๋ยวผมจะมาจัดทีมนะครับ ผมจะจัดทีมโดยการเอา Plant วางไว้ตัวหน้าสุดนะครับ ตามด้วยตัวที่สองเนี่ยผมจะให้เป็นปลา speed นะครับ แล้วก็ตัวที่สามคือปลาสายล้วง เหตุผลที่ผมให้ปลาสายล้วงอยู่หลังสุดเนี่ย เพราะนี่เป็นตัว damage แรงที่สุดของเรานะ แต่จริงๆแล้วตัว damage ยิบย่อยของเราก็คือปลา speed แต่ว่าตัว ปลาล้วงเนี่ยจะเป็นตัวที่ speed เนี่ย ดูนะครับ speed เนี่ยมันจะเท่ากับปลา speed เลย เพียงแต่ว่าไอตัวปลา speed เนี่ยมันจะตีก่อน มันจะตีก่อน ผมเลยเอามันมาไว้ตรงกลางนี้นะครับ วิธีการดูว่าตีก่อนตีหลังดูง่ายๆครับ ดูค่า speed ถ้าค่า speed เท่ากันให้ดูเลข ไอ ดี เลข ไอ ดี ตัวนี้น้อยกว่าตัวนี้นะครับ อันนี้สามล้านกว่า อันนี้ล้านแปด แปลว่าตัวนี้จะตีก่อน แล้วตัวนี้ค่อยตีตามนะครับผม โอเค ทีม create แล้ว ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาลอง PVP กันนะครับ มาดูว่าทีมเนี้ย PVP ยังไง ผมต้องแจ้งก่อนว่านี่ผมก็เพิ่งจับทีมนี้เล่นเล่นวันนี้นะ เพราะฉะนั้นอาจจะแพ้บ้างชนะบ้างก็อย่าว่ากันนะครับผม แต่เดี๋ยวจะลอง concept คร่าวๆให้ดูว่าทีมนี้เวลาเล่นเราเล่นยังไงนะครับ มาลุย ทีมแรกที่เราจะเจอวันนี้นะครับ เป็น Plant ปลาแล้วก็ Beast นะครับผม โอเค เริ่มมาตาแรกนะครับ เราเรามีโอกาสที่จะ ล้วงตัวละครเขาได้เลยในตานี้นะ เรามีทั้งหมดสาม Energy เห็นไหมครับ การ์ดขึ้นมือมีการ์ดล้วง การ์ดล้วงตีแรง แล้วก็ Tail Slap เพื่อปั๊ม Energy พอดี เพราะฉะนั้นตานี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะล้วง Beast เขาก่อนเลยให้ดูนะครับ เราก็จะเริ่มต้นด้วยการใช้ Swift Escape นะครับผม แล้วก็ Tail Slap แล้วก็ Shell Jab หรือจะใช้สลับกันก็ได้ แต่ทั้งไงก็ตามเนี่ย เราต้องใช้ใบนี้ขึ้นเป็นใบแรกเสมอนะครับ เพื่อให้มันกระโดดไปล้วงเขานะครับผม โอเค ผมจะใช้เท่านี้แล้วก็กดผ่านนะครับ ถ้าไม่มีตัวไหนใช้ skill เลย มันก็จะมาตีตัวที่อยู่หน้าสุดนะครับผม มาลุ้นกันว่าเขาจะใช้ skill ไหมนะครับ อ่า เขาไม่ใช้ skill เลย เพราะฉะนั้นปลาเราจะไปล้วงตัวหน้าสุดนะ คาดการผิดไปนิดนึง แต่ไม่เป็นไรเรายังได้ Energy เพิ่มนะครับ โอเค ตาต่อไปผมจะใช้ Vegetal Bite เพื่อขโมย Energy เขานะครับ ร่วมกับ Disguild เพื่อปั๊ม Energy ของเรานะครับ แล้วก็จะเพิ่ม speed ให้กับปลาเราเองหน่อยนึงนะครับ เพื่อให้ปลาเราได้ตีก่อนในตาถัดไปนะครับ จะเห็นว่าเขาก็เพิ่ม Energy ของเขาเหมือนกันนะครับ ผมเพิ่ม speed ให้ปลาตัวเองนะครับ เพื่อที่ปลาผมจะได้ตีแรงที่สุดในตาถัดไปนะครับ ฝั่งตรงข้ามใช้ Beast มาล้วง plant เราแล้วนะครับ Beast เนี่ยจะตี plant แรงมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าแปลกใจถ้าเราโดนตีตายภายในตาสองตานะครับผม โอเค ต่อไปตานี้ผมก็จะใช้ Swift Escape นะครับในการฆ่า plant เขาให้ตายนะครับ speed เราจะยังขึ้นเป็นที่หนึ่งอยู่เห็นไหมครับ เพราะนั้นเราจะได้ตีก่อน แล้วก็ผมมาใช้ Tail Slap กับ Angry Ram นะครับ ในการเก็บตัวถัดไปนะ เขายังดอง Energy ไว้อยู่นะครับ เขายังดอง Energy ไว้อยู่ โอเค ทีนี้ตานี้เราก็สามารถใช้ combo ล้วงได้แล้ว เราก็จะกระโดดไปล้วงตัวที่ไม่ออก skill ในตานี้นะครับ ซึ่งผมคาดว่าน่าจะเป็นไม่ตัวปลาก็ตัวตัว Beast นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวไหนจะไม่ออก skill โอเค เรากระโดดไปล้วงปลาเขานะครับ เพราะว่าปลาเขาขี้เกียจกว่า เกราะเขาน้อยกว่า เห็นไหมฮะ เรากระโดดไปล้วงปลาเขาจนตาย แล้วเขาก็มาตีเรานะครับ ซึ่งโอเคไม่เป็นไร เขาก็จะตีเราตายในตานี้แหละ ต่อไปผมก็จะตีเขาธรรมดานะครับ ตีเขาธรรมดาด้วย skill ที่เรามี ตอนเนี้ยปลาเราเนี่ยเลือดเยอะกว่ากับเกราะเยอะกว่านะครับ โอกาสที่เขาจะตีเราตายในตาเดียวเนี่ยจะไม่ค่อยเยอะนะครับ ถ้าตานี้เขาตีเราไม่ตายตาหน้าเราก็จะชนะนะครับผม โอเคเขาตีเราไม่ตายนะครับ เพราะฉะนั้นตาหน้าเนี่ยเราใช้ Angry Ram เปิด Angry Ram เนี่ยจะทำให้ตีแรงขึ้นนะครับ เมื่อเลือดเราสีแดง ซึ่งตอนนี้เลือดเราสีแดงละ แล้วก็ตามด้วยท่าโจมตีอีกสองใบ ตานี้ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับ ก็น่าจะชนะได้ โอเค เมื่อกี้ตาแรกเนี่ยผมเร่งไปหน่อยนะครับ ผมตัดสินใจพลาดไปหน่อยที่ไปล้วงตั้งแต่ turn แรก ทำให้เราไปตีโดน Beast เขาแล้วก็ล้วงตัวอื่นเขาไม่ได้ในตาแรก โอเค มาลองดูตาที่สองนะครับ เดี๋ยวเราจะ PVP ตาที่สองกันนะครับ ดูซิจะเจอทีมอะไร โอเค เจอ Plant Beast และและนะครับ และเจอปลาที่มี skill Shell Jab skill นี้จะตีตัวที่ขี้เกียจของเราแรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนของเราเลย แต่เขาไม่มีล้วงนะครับ เขาไม่มีล้วง Beast เขามี Beast ทำลาย Energy นะครับ กับท่า Leaky Feather ที่ตีแรงมาก แต่จะถูกลบ Attack ตัวเอง เขาสามารถใช้ combo Single Combat สองใบกับ Risky ฆ่า Plant เราตายได้ในตาแรกเลยนะครับผม combo ที่เราขึ้นมือตอนนี้ไม่มีเลย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะใช้ Carrot Hammer กับ Disguise เพื่อปั๊ม Energy แล้วก็ขโมย Energy ไว้นะครับ ถ้าเขามาตีเราในตาแรก เราก็จะได้ Energy เพิ่มถึงสอง Energy นะครับ Plant ของเขานะครับ มี skill Drain Bite ที่จะ heal เมื่อโจมตีนะครับ skill Healing Aroma ที่จะ heal เหมือนกัน Mushroom Gate ที่ heal เหมือนกัน แล้วก็ skill Early Bird เพื่อโจมตีนะครับ โอเค เขาไม่โจมตีเรา เราได้เพิ่มมาหนึ่ง Energy นะครับ ในตานี้นะครับ เราก็ยังล้วงเขาไม่ได้เพราะว่า skill ล้วงเรายังไม่ขึ้นมือเนาะ แต่ผมจะใช้ October Treat กับ Carrot Hammer กันไว้ เผื่อเขา Single Combat ใส่เราตายนะครับ แล้วผมก็จะใช้ Risky Fish นะครับ เพื่อกัดพืชเขาให้ damage เราเพิ่มขึ้น Upstreaming Swim เพื่อเพิ่ม speed ให้เรานะครับ แล้วก็จบด้วย Orlanda เผื่อโชคดีเขาไม่ใส่เกราะแล้วตัวเขาตายในทันทีนะครับ โอเคเขายังไม่ใช้เกราะนะครับ มีโอกาสที่ตัวเขาจะตายในตานี้เลยนะ Plant โอเค เราเก็บ Plant เขาได้แล้วนะครับ ตาต่อไปนะครับ ตานี้เนี่ย เขาน่าจะใช้ Beast โจมตีเราตายแล้วนะฮะ แต่ว่าในตานี้เนี่ย ปลาเรายัง speed เร็วกว่าเขาอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมจะใช้ Tail Slap นะครับ มาไม่ใช่ ผมจะล้วงเขา ผมจะล้วงเขาก่อน ล้วงเขาก่อนแล้วก็ปั๊ม Energy เราไปด้วยนะครับโอเค เขาปั๊ม Energy เหมือนกันนะครับ แล้วเขาก็ตีพืชเรา เดี๋ยวแบบตัว Beast เขาเนี่ยน่าจะ combo ตีพืชเราจนตายเลยนะครับ โอเค เขา destroy energy เราไปด้วย ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวตานี้เราจะใช้ Risky Fish นะครับ อ่า ไม่ดีกว่า เดี๋ยวผมจะใช้ Angry Ram สองใบกับ Tail Slap เพื่อเพิ่ม energy ให้ตัวเองนะครับ แล้วก็ฆ่าปลาตัวนี้ของเขาทิ้งแลกกันนะครับ แลกกัน โอเค ในตานี้นะครับ Beast เขาน่าจะมาโจมตีเรานะ ในขณะเดียวกันเนี่ย ปลาเขาก็สามารถโจมตีเราได้อีกครั้งเช่นกัน แต่ปลาเขาเนี่ย พลังโจมตีมากสุดมีแค่ หนึ่งร้อยสิบ นะครับ ถ้าเราอัดเกราะไปให้มากกว่า หนึ่งร้อยสิบ เนี่ย ก็แปลว่าเขาก็ไม่สามารถโจมตีเราตายได้ในตานี้นะครับ เห็นไหมฮะ เกราะเรามีตอนนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า แล้ว ถ้าเขาไม่ตี critical เนี่ย เราก็จะไม่ตายนะครับ แต่ถ้าเขาโจมตีไม่โจมตีเรา เราก็จะไปตีตัวนี้เขาตายนะครับ อ่ะเขาโจมตีเรานะคะ แต่เรายังไม่ตาย เพราะเราใส่เกราะกันไว้ โอเค ตอนนี้ไม่น่ามีปัญหาอะไรแล้วนะครับ เดี๋ยวยังไงก็ตามเขาก็ต้องโจมตีตัวนี้เรา แล้วเราก็ใช้ตัวนี้นะครับ ตีสวนกลับไปนะครับ เราได้โจมตีก่อนด้วย เราได้โจมตีก่อน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมใช้ Upstream Swim กับ Hero Bane ไปเลยนะครับ เพื่อให้เขาตายในตานี้นะ โอเค ชนะตาที่สองนะครับ เดี๋ยวจะลองเล่น PVP อีกตาหนึ่งนะครับ จะลองเล่น PVP อีกตาหนึ่งให้ดูนะครับ จะได้เจอทีมที่หลากหลายขึ้นเนาะ โอเค เดี๋ยวเราลองมา arena กันดูอีกทีหนึ่งนะครับ รอบนี้เจอปลาสองตัวนะครับผม ปลาสองตัวเขามีอะไรบ้าง ปลาสองตัวเขามี skill ล้วงเหมือนของเราเลย ล้วงปลาขี้เกียจ แต่เขาไม่มี combo skill ขี้เกียจนะ เขาล้วงได้แต่ปลาขี้เกียจ ตัวขี้เกียจของเรา แล้วก็มี Angry Ram เหมือนเรานะครับ มี Star Shuriken นะครับ แล้วก็มี Franken Smack ตัวนี้เนี่ย เมื่อไหร่ก็ตามที่มันได้โจมตีเป็นตัวแรกนะครับ มันจะตีแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่เราจะไม่ให้โอกาสเขาตีเป็นตัวแรกแน่นอน เพราะว่าปลาเรา speed เร็วกว่านะครับ ตานี้ ตานี้นะครับ ผมจะขโมย Energy เขาแล้วก็ใช้ Disguise ก่อน แล้วตาหน้าเราจะใช้ combo ปลาขี้เกียจในการจัดการเขานะครับ เราเพิ่ม Energy นะครับผม เขาขโมย Energy เรากลับหนึ่งนะครับ ตอนนี้เขามีทั้งหมด สาม Energy ใช้ไปสอง ขโมยไปหนึ่ง เหลือสอง ได้เพิ่มตานี้อีกสอง แปลว่าเขามีสี่ Energy ในขณะที่เรามีห้า Energy นะครับ เพราะฉะนั้นผมมาใช้ combo ปลาขี้เกียจสามใบนะครับผม เพื่อไปโจมตีเขา แต่ไม่มีโอกาสที่เขายังไม่ตายนะ เพราะฉะนั้นผมจะใช้ปลาขี้เกียจสี่ใบเลย เพื่อกระโดดไปล้วงเขานะครับ แล้วก็ใช้ Risky Fish ในการ ตี plant เขาเพื่อให้ speed เราเพิ่มขึ้นนะครับ อ่า plant เขาไม่เพิ่ม speed นะ ไม่เป็นไร แปลว่าตานี้เนี่ย เราเก็บ plant เขาได้ทันทีนะครับ โอเค เราเก็บ plant เขาตายแล้วนะครับ ตานี้ผมจะไม่ใช้ skill นะครับ ผมจะอยู่เฉยๆ ผมจะอยู่เฉยๆนะ เพื่อให้เขามาตี plant เราให้ตายก่อนนะครับ ในขณะเดียวกันเราก็จะดอง skill กับ Energy ไว้ในมือด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะปั๊ม Energy ตัวเองไว้นะครับ แล้วก็ใช้การ์ดสามใบนี้เพื่อฆ่าปลา สี่ใบนี้เพื่อฆ่าปลาเขาให้ตายเลยนะครับผม โอเค ปลาเขาน่าจะตายแล้วนะครับตัวนี้ พอปลา speed เขาตายเนี่ย เราก็จะเล่นได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมนะครับ เหลือปลาเขาตัวเดียว แล้วเรา gain energy ขึ้นสอง energy ด้วย ตาหน้าเราน่าจะโจมตีเขาตายได้ในจบตานี้เลยนะครับ อืม มีโอกาสที่เขาจะตีเราตายในตานี้ตาเดียวนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวผมจะใช้ Angry Ram กับ Swift Escape เผื่อไว้นะครับ เผื่อเขาตีเราไม่ตายนะ แต่ถ้าเขาตีตัวนี้เราตาย ตาหน้าเราจะยังมีสอง Energy และยังตีเขาได้อยู่นะครับ นี่เขาใช้การ์ดสี่ใบโจมตีเรานะครับโอเค เดี๋ยวตานี้เนี่ยเขาน่าจะตีเรานะครับ แต่ว่าเรามีโอกาสที่เราจะไม่ตายนะ เพราะว่า damage เขาน่าจะไม่มากพอที่จะตีเราเข้า ห้าร้อย นะครับ ต่อให้เขาใช้ สี่ ใบก็จะเข้าเราแค่ประมาณ สี่ร้อยแปดสิบ แล้วเราใช้ Angry Ram ตีสวนเข้าไป สอง ทีเนี่ยน่าจะทำให้เขาตายได้นะครับโอเค เขายังไม่ตายนะ แต่เราได้โจมตีเขาก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็จะอัด combo เข้าไปเต็มที่เลยนะครับ เพื่อตีให้เขาตายในตานี้นะครับ โอเค ชนะอีกแล้วนะครับผม ก็วิธีการเล่นทีมปลาขี้เกียจ combo plant ปลาปลาก็จะประมาณนี้นะครับ หลักๆก็คือเราใช้ plant ในการเพิ่ม Energy ขอโทษทีนะฮะพอดี มีเด้งขึ้นมาจากซูม <laughs> เราก็จะใช้ ตัว plant ในการเร่ง Energy นะครับ ใช้ปลา speed ในการตอดเล็กตอดน้อยเขาหรือเก็บเก็บตกเขานะครับ และใช้ปลาล้วงในการพยายามล้วงเขาให้ตายในการล้วงแต่ละทีนะครับ สุดท้ายแล้วถ้าเราเหลือ หนึ่ง หนึ่ง นะครับ แล้วเราเหลือปลา speed หรือปลาล้วงอยู่เนี่ย โอกาสชนะเราจะค่อนข้างสูงมาก เพราะว่าปลาแต่ละตัวเนี่ยโจมตีแรงนะครับ มีเกราะด้วยแล้วก็เลือดค่อนข้างเยอะ เขาเขาจะไม่สามารถตีเราตายได้ในตาเดียว นอกจากเขาเป็นเผ่า Reptile ที่มี skill ตีแรง นะครับ ถ้าไม่ใช่ Reptile ที่มี skill ตีแรงหรือ Beast ที่มี skill critical สามใบบนมือเนี่ย จะไม่สามารถฆ่าปลาเราในตาเดียวได้นะครับผม โอเค นี่ก็เป็นการเล่นทีมปลาปลา plant นะครับ โดยมีปลาล้วงแล้วก็ปลา speed damage คร่าวๆให้ดูนะครับ หวังว่าทุกคนจะเอาไปปรับใช้นะครับ แล้วก็เอาไปเล่น PVP ได้สนุกขึ้นเนาะ ทีมนี้เนี่ยสามารถยืน rank ได้ต่ำๆอยู่ที่ พันสี่ร้อย พันห้าร้อย สบายๆนะครับ ซึ่งถ้าคุณอยู่ rank พันสี่ร้อย พันห้าร้อย เนี่ย แปลว่าคุณสามารถสร้างขวด เอส แอล พี อ่ะผมเล่นมา สาม ตาได้มา สิบแปด ขวดเห็นไหมฮะ สร้างขวด เอส แอล พี เนี่ยได้อีก เป็นเกือบร้อยขวดในแต่ละวันเลยนะครับ คุณก็จะมี เอส แอล พี ได้ถึง หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ขวดได้นะครับ ขอให้ฝึกเล่นทีมนี้ให้คล่องมือนะครับ มันเป็นทีมที่เล่นสนุกและค่อนข้าง meta พอสมควร ไอปลาตัวล้วงเนี่ยราคาก็ ตอนนี้น่าจะอยู่ประมาณ สามหมื่น กว่าบาทแล้วตัวเดียวนะครับผม ก็ถือว่าเป็นทีมที่เราลงทุนให้ทุกคนพอสมควรเนาะ ก็ขอให้ทุกคนเล่นได้สนุกแล้วก็มีประสิทธิภาพนะครับ โอเค ขอบคุณมากครับผม มีอะไรสงสัยสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ในกลุ่มเลยนะครับ